มาซื้อของกันดีกว่า อยากได้แบบของหรูๆอ่ะ
ฮะแล้วจะซื้ออะไรอ่ะ
เรมีอะไรที่แบบต้องการไหมมีอะไรต้องการ
อื
คุณลูกค้าสวัสดีครับ
มอยากได้เออ
มาเลยฮะเอ้ยหนังสือ
สนใจอะไรดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยมีหนังสือการ์ตูนอะไรแนะนำไหมครับเนี่ยโอ้โหอยากได้หนังสือการ์ตูนอ่ะมีไหมครับ
ผมอยากได้นารูโตะครับมีนารูโตะไหม
หนังสือการ์ตูนเหรอครับถ้ามังงะมันจะอยู่ตรงโซนนี้นะครับตรงนี้ฮะตรงตู้นี้จะมีมังงะส่วนหนังสือการ์ตูนจะอยู่ตรงโซนนี้ฮะ
อ่า
แล้วมันต่างยังไงครับมันต่างยังไง
อ่า
มังงะมันจะเป็นหนังสือของญี่ปุ่นนะครับ
เอาแล้วการ์ตูนนะครับ
แล้วการ์ตูนนะครับ
มันจะเป็นของในประเทศครับ
ก็มันเหมือนกันแหละครับ
มันก็หนังสือการ์ตูนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็เออการ์ตูนเหมือนกันครับใช่ไหม
เนื้อหามันจะแตกต่างกันครับ
เออแล้วมีเดี๋ยวดูสิมีนี่ไหมครับมอนเดโลอ่ะมอนเดโลโดเรมอน
อ๋อ
อะไรวะน่ะครับมีโดเรมอนไหมครับ
ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีทางร้านของเพิ่งหมดไปเองนะครับตอนนี้เพิ่งสั่งไปใหม่นะฮะ
เฮ้ย
อะไรพี่
มีอะไรแนะนำไหมครับอ่ะแนะนำอ่ะ
แนะนำเหรอครับตอนนี้ก็น่าจะมี
แบบขายดีที่สุดเลยครับ
ขายดีที่สุดตอนนี้เหรอครับ
ครับ
น่าจะเป็นPlants vs Zombies นะฮะอยู่ทางนี้
อ๋ออ๋อมีหนังสือด้วยเอาครับ
<laughs> ไอเวสซอมบี้
อันเนี้ยเหรอครับอันไหนอะครับผมหาไม่เจออะ
ก็อันนี้ครับอันนี้ครับเดี๋ยวผมหยิบให้
ไหน อ่ะ
ไหนครับไหนครับ
นี่ฮะ
เนี่ยเหรอครับ
นี่เล่มนี้เลย
กี่บาทเหรอครับ
200 บาทครับ
ลอง
โอ้โห มันแพงอยู่เนาะ
เออผมไม่มีตังค์อะครับคือผมไม่มีตังค์อะครับ
งั้นก็ มีตังค์เมื่อไหร่ก็มาซื้อแล้วกันนะฮะ
โอ้ย
โอเค
ไม่มีตังค์อ่ะ
ไปครับพี่
อยากอ่านโอ้ยมันมีอะไรน่าซื้อบ้างเนี่ยแต่ไม่มีอะไรเลยอ่ะเฟอร์นิเจอร์บ้านเรามันก็มีแล้วเอ้ยเราขึ้นไปชั้นบนเมเลส
โอ้ยเรื่องอื่นเถอะ อ่ะไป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 
อาจจะมีอะไรให้ซื้อได้บ้างเนี่ยฮะโอ้ยของกินกินกินของกินก็ได้
ไม่รู้อ่ะพี่ เออกินสตาร์บงสตาร์บัคไหม
ตัวนี้ล่ะ นี่ไงร้านกาแฟโอ้โหจะมีอะไรกินไหมเนี่ยเออสวัสดีครับ
ไปไปเข้าไป สวัสดีครับ
เออผมอยากกิน
เออกินอะไรพี่
อัน ชามะนาวครับ มีไหมครับ
มีค่ะมีค่ะ
แต่ชามะนาวมันราคาเท่าไหร่เหรอครับต้องถามก่อน
อ่า130 บาทค่ะ
ร้อย
โอ้
ชามะนาว130คือผมไม่มีตังค์อ่ะเลยมีตังค์ป่ะ
ไม่มีสักบาทเลยพี่
เออไม่มีจริงๆเหรอครับเอ้ยไม่ใช่แพง
เอ้ยไม่มีอะไรละ
130เลยเหรอครับ
เป็นมะนาวจากฝรั่งเศสค่ะ
อ่ะ
โอ้ย
เหลือ30 บาทได้ไหมครับ
ว่า30 บาทไปซื้อข้างล่างอะนะคะ
แต่30 บาทเราก็ไม่มีตังค์เลยนะเนี่ยเออเดี๋ยวผมมาใหม่นะครับ
พี่ผมไม่มีสักบาทเลย
โอ้ยทำไมมันซวยอะไรอย่างนี้
เฮ้ยเอาไงดีอ่ะไม่มีตังค์เลย
ไปตรงตู้กดน้ำก็ได้กินน้ำเปล่าเฉยๆก็ได้เลส
เออน้ำเปล่าก็10 บาทนะพี่
มีไหม
ไม่มี
โอ้ยเดี๋ยวไปควักตู้ดูดิควักตรงตู้อ่ะ
คุยถังขยะไหมคุยถังขยะไหม
เนี่ยควักตรงตู้เนี่ยเลสน่าจะมีอะไรให้กินอยู่แหละ
ไม่เอา กดได้กดไหมลองเอาปากลองไหม
ลองแงะดูดิเลส
ไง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 นะ
โอ้ยมันไม่มีตังค์จริงๆเหรอเนี่ย
ไงตรงไหนข้างล่างมีป่ะ มันจะมีป่ะข้างล่างอ่ะ
ไง เอาไงดีอะ
เฮ้ยลอง
ตู้นี้มันเอาไงอะ
ไปควักถังไปคุยถังขยะไหมพี่
เอาน้ำให้ผม
ยังไงดีพี่เอาอะไรวะ
อันอันหนึงอะดิ
เอา
โอเคครับโอเคครับ
โอเคครับคุณหนู
เอ้ยลบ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 เออกดน้ำ
ครับผม
อะไรเนี่ยเฮ้ย
อะไรวะพี่
เขาคือ
เอาไปเลย500
โอ้โห
อ๋อคุณ
เฮ้ย
แบ่งบ้างดิ
หนูครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
อ๋อ
500 มันมีตัง
ทำไมเขารวยจังอะ
ขอบคุณครับ
ทอนพี่มีตังทอนไหมมีตังทอนไหม
เฮ้ยเลสอะไรคุณหนูเขามีบริการดด้วยอะ
เออขอบคุณครับผม
เออ
เอ้ย
เฮ้ย
เชิญนั่งก่อนครับคุณหนูเชิญนั่งก่อนครับ
โอเคครับผม
อะไรวะ
เฮ้ย
เอย
เออคุณเรสเรายืมตังค์เขาไหม
อะไรพี่ น่าเกลียดนะ
แค่น้ำก็ยังดีอะแค่น้ำขวดไม่กี่บาทเอง
ลองดูดิ
เออคุณครับผมอยากได้ขวดน้ำ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไร
อะครับอยากกินโคลาครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เออเออเออเอ้ย
ไม่ผมไม่มีตังค์อะครับผมอยากกินโคลา
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เออแป๊บนึง
ได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ
เฮ้ยขอคุยก่อนเออคุณหนูครับเออ
เอาไงดีวะเนี่ย
อะไรวะ
โอ้ย
ไป
โอ้ยเอาเ
อย่ามายุ่ง
เอา
เฮ้ยไป
ขาไล่พี่เขาไล่
เดี๋ยว
พี่เจนครับเจนเจนเจนครับเจนเจน
ไปไป
อะไรเนี่ย
ไปเลย
ผมอยากได้เนี่ยครับ
อยากให้จริงครับอยากให้จริงอยากให้จริงโค้ก
จะกดจะ
เอาไง
ขวด
เฮ้ย
อะโค
ครับคุณหนู
ก็บอกว่าไม่ให้
ล่า
ไปเลยครับ
ใคร
ไง
คุณหนู
กดโคล่าครับผมไม่มี
เฮ้ย
อยากให้
ตังค์จริงๆอ่ะ
คุณหนูบอกไม่ให้ก็คือไม่ให้เอาไป
จริงครับ
เอ้
ไป
ขอหน่อยไม่ได้หรอ
ย นิดเดียว
เฮ้ย
ไป
มัน
ขอหน่อยเถอะนะ
เฮ้ย
คุณหนูเอาไงดี
เลิกกวนสักทีดิวะ
เอาโอ้ย
เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ไปไปไปเถอะพี่เขามีปืนนะพี่
ไปไปเลย
เออไป
ไปเถอะไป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 
ไป
เลยนะ
ไป
วิ่ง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 
เดี๋ยวนะ
วิ่งดิ
ไป
วิ่งวิ่ง
ไปเลย
ไกลเลย
วิ่ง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 แล้ววิ่ง
เฮ้ย
วิ่ง
คุณหนูครับเอาไงดีครับ
เดี๋ยวนะ อะอะไรนะครับ
ไปช้อปปิ้งกันต่อไหมครับคุณหนู
คุณหนูครับเอาไปช้อปปิ้งกันต่อไหมครับก็คุณหนูไงครับ
คุณหนูไหน ฮะ ฮะ เอ้าคุณหนูเหรอครับ
เอออะไรครับเป็นไรครับ
แล้วคุณคือใครเนี่ย
เอ้าผมก็เป็นบอดี้การ์ดคุณไงจำไม่ได้เหรอ
อะ
คุณหนูเป็นไรเนี่ย
อะอะไรวะเนี่ยครับ
ไปช้อปปิ้งกันต่อไหมครับเออคุณหนูอยากได้ชุดไม่ใช่เหรอครับ
ชุดเหรอฮะฮะผมไม่บอกตัวไหน
ใช่ก็ที่คุณบอกคุณหนูอยากได้ชุดอะไรนะยูยูอะไรนะยี่ห้ออะไรนะยูยูอะไรสักอย่างอะ
เอาไปทางไหนครับ
ก็ชั้นบนเลยครับเชิญทางนี้เลยครับ
เอ๊ะ
ตามมาเลย
ทำไมตัวเราสลับได้เหรอทำไมรู้สึกรวยยังเลยเนี่ยเอ้ยจะไปไหนนะครับด้านบนเหรอ
ทำอะไรครับคุณหนู
ใช่ครับไปซื้อเสื้อเลย
คือผมจะได้ชุดแพงที่สุดเลยเหรอ
อืมแพงเท่าไหร่ที่คุณหนูอยากซื้อเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมเราเป็นงี้เนี่ยเออเนี่ย
พนักงานครับ
ครับครับยินดีต้อนรับครับ
เออคุณหนูอยากได้ชุดแบบไหนครับไม่ต้องเกรงใจเอาแบบแพงๆมาเลยครับ
เออ เออผม มันแพงนะครับผมไม่ค่อยมีตังค์ด้วยอ่ะ
อุ๊ยคุณหนูคุณหนูรวยจะตายคุณหนูจ้างพวกผมวันละ200,000เลยนะ
โอ้ยไม่ต้องเกรงใจครับคุณหนู
เดี๋ยวผมไม่มีตังค์สักบาทเลยนะ
อ่า อืม
โอ้คุณหนูดูในบัญชีธนาคารคุณหนูอะดิรวยขนาดนั้นน่ะ
เออเอาเสื้ออะไรก็ได้ครับเออ
เอาทั้งร้านเลยครับ
เลยโอ้ทั้งร้านเลยเหรอครับ
เอา
ใช่ครับเอาทั้งร้านเลย
ทั้งแผงนี่เลยผมก็เกรงใจ
โอ้โหทั้งร้านเลยเหรอ
ขอเอาครับ
นะ
โอ้โห
ทั้งแผงหมดเลยครับ
โอ้ทั้งแผงเลยเหรอครับแป๊บแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจัดเตรียมให้ฮะ
เร็วๆนะครับเร็ว
ได้ฮะได้ฮะ
เร็วๆเลยครับเอามาให้หมดเลย
โอเคครับเดี๋ยวเอาแผงนี้ให้นะฮะ
เออ
ๆขอทั้งแผงเลยครับ
แล้วก็แผงนี้
มัน
นี่ฮะ
ขอยันลาวเลย
แพง มันแพงเกินไปไหมครับเนี่ย
ได้ได้ ได้ฮะ
ไม่เป็นไรครับคุณหนู
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับ
คิดตังค์กันนะฮะ
อะไรวะเนี่ย
เท่าไรครับ
ทั้งหมด52,000 บาทครับ
เดี๋ยวเฮ้ยคุณผมไม่มีห้าม
อ่า ผมให้ 53,000เลยครับ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยคุณ
อ๋อเอาไป 54,000เลยครับไป
โอ้ขอบคุณครับเนี่ยฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาครับคุณหนูได้เสื้อมาแล้วครับเดี๋ยวผมถือ
ขอบคุณครับ
ทำไมคุณใช้เงินเปลืองยังอ่ะ
เองครับ โอ้เงินคุณหนูไม่เป็นไรคุณหนูจะกินอะไรต่อไหมครับ
เออไอติมก็ได้ครับ
เออโอเคครับเชิญร้านทางนี้เลยครับ
ร้านทางเนี่ยนะ เฮ้ย
พี่
มันเลสไม่ใช่เหรอ
ผมไม่มีเงินเหรอพี่พี่อยากกินไหมน่ะ
เฮ้ย
ก็อยากอยู่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หลบ
เฮ้ยเฮ้ย
มาดิ
เอ้ยเอาอีกแล้ว
เฮ้ย
อะไรวะ
หลบทางไว้หลบทางหลบ
เฮ้ย
เอ้ย
อะไรวะ
ไอ้นี่มันยังได้ลิ้นในแว่นดำน่ะ
เลสเอ้ย
เฮ้ยใครน่ะ
เออคุณหนูครับเชิญทางนี้ครับ
ไปเชิญทางนี้เลย
อะไรวะ
อย่าไป
ครับคุณหนู
ครับ
สนใจไอ้พวกโจรพวกนี้เลยครับ
เฮ้ย
ฮัทจิ้ว
อะไรครับ
หนึ่งหาวะ
แปลกไง
เออเจ้าของร้านอยู่ไหมครับ
ผมเองครับผมเองครับ
เอา
แป๊บนึง
อ้าวๆๆ
เอ้า
ฮะแป๊บนึงฮะ
โอ้ขายทุกร้านเลย
อ่า
เออ ผมเป็นเจ้าของที่นี่ฮะ
อืมผมขอไอติมหมดตู้เลยครับผมจะไปแช่
โอ้
โอ้
ที่บ้าน
ทั้งตู้เลยเหรอครับ
โอ้โห
ขอทั้งตู้เลย
โอ้ทั้งตู้เลยฮะแป๊บแป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงนะฮะ
นะครับ
เดี๋ยวนะสเวนโป้ทำไมโอ้โหโลโก้
นี่ฮะนี่ฮะ
หมดตู้เลยเอ้ยคุณผมกินไม่หมดนะครับ
อะไรครับ
อัน เครื่องประมาณ 5,000
ไม่ต้องบอก ราคาครับผมให้เลยเอาไปเลย
โอ้โห
ไปหมดแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดโอ้โห
แต่มันแพงเกินไปนะครับเอ้ยเปลืองเงิน
โอ้สุดยอดเลยฮะ
คุณหนูไม่เป็นอะไรเ
เอ้ย
ไม่เป็นไรครับคุณ
ก็บไว้แบบ
โอ้โห
หนู
เก็บไว้ให้คนอื่นกินบ้างไงในตุในบ้านเรา
โอ้โห
ครับ
อย่างหลังใหญ่จะตาย
นี่ครับ
เดี๋ยวคุณซื้อหมดเลยเหรอโอ้โหไป
เออ ใช่ครับคุณหนูครับกิน
ครับ
ของหวานเสร็จคนต่อด้วยของคาวนะครับ
เดี๋ยว
คุณครับผมขอชิมสักสองถ้วยได้ไหมครับมันแบ่งหน่อย
เฮ้ยไปไกลๆ
เฮ้ย
ไหมเห็นว่าซื้อเยอะ
ไอ้พวกจนไปไกลๆดิ
ไปไม่ต้องมา
เอ้ย
โอ้ย
ยุ่งไปเลย
เฮ้ยบริการ
ขอหน่อย
เฮ้ย
ไป
01 ไล่มันพวกมันไปดิ
ได้ไหมอ่ะ เอ้ยเอ้ยใจ
เฮ้ยไปเลยไม่ต้องมายุ่ง
เดี๋ยว
ครับใจไปไปพี่นนท์พี่
คุณหนูไป
ไปไล่ไป
นนท์พี่นนท์ พี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์
ไปเลย
อะไรวะเนี่ย
คุณหนูครับไม่ต้องไปสนใจครับ
ไป
ฮะ
เชิญทางนี้เลยครับ
โอ้ย
ไปเลยนะ
แล้ว
อะไรวะ
เชิญร้านกับข้าวเลยครับ
ผมไปเป็นคนหนูตอนไหนอ่ะ
เฮ้ยใจร้าย
เฮ้ย
โอ้โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
คืออะไรครับคุณหนู
อันนี้เจ้าของร้านเปล่าครับเนี่ย
อ๋อใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ย
อืมผมอยากได้
โอ้โห ปลากุ้งโอ้โห
อาห ผมอยากได้เนื้อแซลมอนนะครับ
เออแซลมอนเหรอครับสักครู่นะครับเดี๋ยวผม
เฮ้ยคุณมีกุ้งด้วยอยากกินกุ้งอ่ะ
แล้วผมก็อยากได้เนื้อวัว
ให้
A5 อยากได้กุ้งเหรอครับ
ใช่ครับเอาทั้งแผง
ขอกุ้ง
เอา
นี่นะครับ
Lobster กุ้งมังกรเลยครับ
กุ้งมาเลยครับ
เฮ้ย
สักครู่นะครับสักครู่
เดี๋ยวนะ
ยำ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 
นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเล
ยำ
เฮ้ย
ด
เฮ้ยๆออกไป
เฮ้ย
เลดเลด
เฮ้ย
วิ่งทำไมไป
เลด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปเลยพี่ไปเลยพี่
ไปเลยนะเฮ้ยไป
ไปไปไปดิไปดิไปดิ
พี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์วิ่ง พี่นนท์วิ่ง
ไปดิ
เฮ้ยคุณหนูครับกลับมาก่อนครับ
เฮ้ยเลด เฮ้ย
ไอ้คุณหนูจะไปไหนครับ
เอ้า
คุณหนูจะไปไหนครับ
วิ่งเลยพี่วิ่งพี่วิ่งพี่วิ่งพี่
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาผมไปหาเพื่อน
รถนะพี่มีรถไหม
ไม่มี
ไง
ไม่มีรถวิ่งดิพี่วิ่ง
ใช่เพื่อนเหรอครับพวกนั้นใช่เพื่อนคุณเหรอ
นั่นใช่เพื่อนคุณหนูเหรอ
เออช่างมันเถอะครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่เป็นไรครับคุณหนูเราสั่งข้าวแล้ว
ทำไมเราสลับร่างกันเนี่ยเฮ้ยไหนอะครับกุ้งอ่ะ
ไหน ได้ยัง
อันนี้นี่
เอากุ้งมาแล้วครับเจ้าของ
เนี่ยครับ
ครับนี่ครับ
ร้าน
กุ้งเนี่ย
เออเฮ้ยเอาให้คุณหนู
นี่ครับกุ้งกับแซลมอนครับ
โอ้โห
เอาให้คุณหนูไป
ครับคุณหนูเลย
เฮ้ยเอา
นี่ครับ
นี่ครับคุณหนู
เงินไปครับเอาเงินไป
อันนี้ครับอันนี้โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณหนูครับคุณหนูครับ
ให้ติ๊บเอาไป
นี่ครับผมมีของให้อีกอย่างหนึงครับเป็นการ์ดลดราคาครับนี่เอาไว้ใช้ในร้านอื่นได้ฮะ
ลด 50% เออคุณครับเขามีลด 50% ด้วยครับ
ไม่ต้องใช้หรอกครับฉีกทิ้งไปก็ได้
เอ้า
ไม่ก็เอาไว้ทิ้งถังขยะให้
เราจะได้ประหยัด
ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่
พวกที่แบบว่าจนๆเขาเก็บไป
เราจะได้ประหยัดเงินนะครับลด 50%
เฮ้ยไม่จำเป็นครับคุณหนูไม่จำเป็น
ไม่จะเป็นครับไม่จะเป็น
ฝากไว้ที่คนบริการ01เลย
มาเอามา
เออเก็บไว้เออกินข้าวเสร็จแล้วต้องกินน้ำนะครับคุณหนูเชิญทางนี้ครับ
นะครับทำอะไรครับ
โอ้โห อะไรขนาดนี้เนี่ย นี่
เออโหลครับ
ผมเอาน้ำถูกๆก็พอนะครับ
เฮ้ยไม่ได้ครับระดับคุณหนูต้องขอคาปูชิโน่เอสเปรสโซสเปโกสเตตี้ครับขอแก้วหนึ่ง
เอ๊ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ขอแบบว่าน้ำจากฝรั่งเศสและน้ำแข็งจากไอซ์แลนด์เลยนะครับ
มีเยอะนะวะ
เฮ้ยมันแพงเกินไปนะครับอะไร
โอเคค่ะได้ได้
ไม่เป็นไรครับมีเงินอยู่แล้ว
วะเนี่ย
เออได้ยังครับ
นี่ค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะนี่ค่ะ
เอาเงินไปก่อนครับเอาเงินไปก่อนเดี๋ยวคิดว่าพวกผมจะบิดเอาไว้ก่อนครับเอาไว้ก่อน
อันดี คุณ
นี่เอาบัตรไปกดได้เลยครับไป
แค่เนี้ยนะเป็นล้านเลยเหรอโอ้โหคุณให้อะไร
เฮ้ยเอาบัตร ATM ไปกดเงินเลยครับรหัส
เอาบัตรไปกดเลยครับ
โอเคค่ะ
25482ครับเอาไปกดเล่นเลยเอาไปกดเล่นเลย
โอเคค่ะปิดร้าน
เฮ้ย
โอเคค่ะลาก่อน
ไปครับคุณหนูอันนี้ครับ
นะครับคุณหนูไป
เฮ้ย
เออนั่งเชิญนั่งกินตรงนี้ครับ
ผมนั่งดูนั่งตรงนี้ดีกว่าครับ
นั่งตรงนี้ก็ได้ครับ
โอเคครับเฮ้ยเฝ้าไว้เฝ้าไว้ระวังไว้
เออ เฮ้ย
โอเคโอเค
เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวนะพวกนั้นเอ้ย
ขอเงินหน่อยครับ
เออขอเงินหนะครับ
ขอเงินหน่อยครับมีใครมีเงินไหมครับ
เฮ้ยพวกคุณ
สมทบทุน
ไงครับคุณหนู
ดูด้านล่างดิ
เด็กหนุ่มตาดำสองคน
ขออาหาร
อะไรครับ
ได้ไหม
กินหน่อยครับ
ก็
ครับ
แค่พวกที่
เงินไหนครับ
นั่งขอเงินคนอื่นไปวันๆไม่ใช่เหรอครับ
เขาขอทานอ่ะ
มีข้าวไปกินไหมครับน้ำก็ได้อะไรก็ดีขอรถกลับบ้านหน่อยก็ได้ขอบ้านอยู่ด้วยก็ดี
อืมแล้วยังไงอะครับคุณหนู
ขอตังค์หน่อยครับ
เออคุณไม่คิดจะให้ตังค์เขาหน่อยเหรอครับ
เงินไหนครับ20 บาท50 บาทบาทเดียว2
จะให้เหรอครับ
บาท3 บาท50
ให้ไปแล้วเราได้อะไรอะคุณหนู
ได้บุญครับ
อืม
ได้บุญครับก็คุณยังให้คนขายของได้เลย
ได้บุญเหรอ ก็แล้วแต่คุณหนูเลยครับ
เฮ้ย
ผมไม่มีสิทธิ์ออกคำสั่ง
ขอทานเฮ้ยเล็กไปขอทานได้ไงอ่ะเอ้า เฮ้ยคุณลงไปหาได้ปะ
ขอเงินหน่อยครับไม่มี
โอเคครับได้ครับ
โอเคครับคุณหนูไปเลย
ตังค์เลยครับตอนนี้จนมากๆเลยครับ
ขอเงินหน่อยขอข้าวกินหน่อย
เฮ้ยคิดอะไรออกไหม หรือว่าเป็นเพราะปืนนี่เนี่ย พอยิงปุ๊บสลับ แล้วถ้าเรายิงกลับอ่ะเออเผื่อจะกลับเป็นร่างเดิมไง
คุณหนูครับได้ครับ
เออ
ขอเงินหน่อยครับมีใครใจดีไหมเอ่ย
เออขอตังค์หน่อย
นะครับคุณหนูครับ
ไม่มีตังค์แล้วอยากกลับบ้านจังเลย
เอ้ย นี่ไงให้ตังค์เขาดิ
เฮ้ยเขามาทำไมอ่ะ
เออเฮ้ย
โอเคได้ครับ
ขอเงินหน่อยครับ
มาเนี่ย
พวกวันนี้เป็น
ขอเงินหน่อยได้ไหมครับ
ขอเงินหน่อยครับ
วันดีของพวกแกนะเว้ยคุณหนูให้เงินน่ะเออก็
ครับผม ครับผม
เออ
จำไว้จำไว้เอาไปเอาไป
ครับขอบคุณครับ
ไป
โอ้ย
เอาไปเอาไป
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้ยโอ้ยเป็นพันเลยโอ้ยเป็นหมื่นเลย
เอาไปเอาไป ก็แค่เศษเงินเอาไปเถอะ
โอ้เป็นแสนเลย
โอ้
เออ
พี่เนิร์ดเรารวยแล้วพี่
ใช่
เราซื้อ
หรือว่า
ใช่
บ้านอยู่อะพี่ไป
เฮ้ย
เออแค่นี้ครับ
ถ้าเรายิงกลับเราจะกลับเป็นคนเดิมนะ ลองยิงสิ
สู้
โอ้ย
เออ
เฮ้ยพี่นนท์
เฮ้ย
เอ้ย
เอาพี่เลสมาทำอะไรเนี่ย
เอ้า
เฮ้ย
กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
เอา
เออคุณหนูครับ
อะไรวะพี่
เอ้ยไล่พวกมันดิ
กลับบ้านดีกว่าพี่ไปกลับ
พี่นนท์ พี่นนท์เป็น
ไล่
บ้านพี่กลับบ้าน
อะไรหรือเปล่า
พี่กลับบ้านดีกว่าพี่
เฮ้ย
ไล่ดิ
ไปกลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไป
เฮ้ย
มีปืน
พี่กลับบ้าน
ไปไป
ด้วย
เฮ้ยมึงไป
กลับบ้าน
ไปไปคุณดูหลายเราเฮ้ยไปดิ
ดิเฮ้ย
พี่เรามีเงินแล้วพี่เราไป
โอ้ย
ไป
ซื้อบ้านใหม่พี่ไปซื้อบ้านใหม่กลับ
ไป
โอ
แล้วครับกลับ้แล้วกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
ย
ไป
กลับแล้วกลับแล้ว
เฮ้ยทุกคนกลับเร็ว
กลับแล้วครับกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
กลับ ไป
พี่นนท์เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
กลับแล้วกลับแล้ว
เรากลับไปเหมือนเดิมแล้วเฮ้ย
นะไป พี่นนท์เกิดอะไรขึ้น
เขายิงเราดีกลับดีพี่กินเฮ้ยทุกคน
เอ้าผมทำงานที่นี่เนี่ยพี่ไม่เห็นมาทักผมเลยอ่ะ
รอบด้วยพี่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  พี่รอบด้วยพี่
เฮ้ย
โอ้ยพวกนี้
พี่พี่
แสบเกิน